สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม ทางส่องป้าเม้าสบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้องเด้อทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกมองทุกบอน พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่า อยู่ฝั่งไทย เอาคลิปนี้จะนำเสนอ นำเสนอ อยากเว้าอยากจาขอแสดงความ ห่วงใย ไปยังพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อ ที่กำลังประสบพบพ้อ อพยพอยู่ตามแนวชายแดนตอนนี้เนาะจังหวัดที่ติดชายแดนของกัมพูชา ติดตามข่าวอยู่กะขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใย ส่งกำลังใจไปให้ทุกท่านทุกคนเด้อ <coughs> คลิปนี้ก็ จะบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มีแต่แสดงความเป็นห่วงเป็นใย และก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่พุทธเด้อที่เพิ่นทักทายมา พอดีมีช่องทางแล้วก็มีโอกาสได้ร่วม ทำความดีกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถือโอกาสเลยถึงจะมีบ่หลายแต่ก็เป็นน้ำใจของป้าเม้าเนาะ แล้วก็มี ป้าเม้าเองนี่สองร้อยบาทสิไปสมทบ ซื้ออาหารแห้งเนาะพี่น้องเนาะไป ช่วยผู้อพยพ อยู่ตามแนวชายแดน พุละอยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์พุละพี่น้องเนาะ ถึงจะมีบ่หลายกะ น้ำใจเฮานี่หลายเนาะหลายเปี่ยมล้นแหละ ส่งกำลังใจไปให้เบิดสุขุสุขคนขอให้ คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาตลอดปลอดภัยเบิดสุขุสุขคนเด้อ แล้วก็มีทั้งสาวลังเนาะสาวลังกะ มีน้ำมกน้ำใจ สามร้อยบาทเนาะ สมทบสมทบกันพี่น้องเนาะหาบาทสิบบาทกันน้ำใจเฮา แล้วก็มีทั้งแม่เขียว ห้าร้อยบาทเนาะเดี๋ยวจะให้ ทางสาวแพงเป็นสะพานบุญ ประสานงาน ให้ทั้งกับแม่พุทธทั้งฝั่งไทยเนาะ กระทั่งสาวแพงเองนี่ป้าเม้ายังยังบ่ฮู้รายละเอียดเนาะก็แล้วแต่เพิ่นอันนี้ก็อันเว้าเฉพาะ ที่เฮาฮู้จักเนาะก็ขอบใจทั้งสาวแพงที่ประสานงานกับแม่พุทธ มาพัวพันกับป้าเม้า ก็มีบ่หลายเนาะเว้าถึงทรัพย์ถึงกำลังทรัพย์นี่มีบ่หลายแต่ว่า กำลังน้ำใจนี่ มีเนาะพี่น้องเนาะน้ำใจนี่ ขอแสดงความห่วงใย นำพี่น้องชาวไทยเบิดสุขุสุขคน จังได้ก็ขอให้บุญรักษาให้ตลอดปลอดภัยเบิดสุขุสุขคน เพราะว่า ประเทศไทยป้าเม้าก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตลอดมาเนาะตั้งแต่ ที่ เข้าไปอาศัยอยู่ทำการทำงาน มีเฮือนมีซ่านมีที่ดินเฮ็ดกินก็ย้อนว่า <coughs> ขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอ่า ทั้ง สุขภาพจิตใจเฮามันบ่เข้มแข็งปานใด ขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ก็ย้อนว่าเฮาไปอาศัยทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ จังมี มี ที่อยู่ทำกิน เป็นของตัวเอง เท่าทุกวันนี้เนาะ <coughs> ก็ขอแสดงสำนึกถึงความถึงบุญคุณเนาะบุญคุณของเพิ่น ถึงเฮาสิมีบ่หลายเนาะห้าบาทสิบบาทก็เป็นน้ำใจของเฮา ที่ได้ร่วมกับเพิ่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทั้งแม่พุทธาเด้อที่ติดต่อมาหา <coughs> ต้องขออภัยหลายๆที่ สุขภาพจิตเฮามันบ่เข้มแข็งปานใดเนาะ เบิ่งแล้วก็จิตหดหู่เนาะเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวตามแนวชายแดน ก็ขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพอดีก็ประสบพบพ้อเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้สุขภาพจิตเฮา อ่อนแอแน่ เนาะเนื่องจากว่าไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้าน แม่ย่าวัง สามสี่ วันนี้เนาะเฮาก็ได้ พบพ้อเหตุการณ์ที่มันกระทบจิตใจ มันก็เลยต่อเนื่องกันเลยกับติดตามข่าวทั้งพี่น้องฝั่งไทย ก็ขอขอบคุณขอบคุณขออภัยนำทุกคู่ทุกคน ที่ ชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณที่ติดตามตลอดมา แล้วก็ทั้งเอื้อยทั้งฝั่งไทยเนาะ เบิดสุขุทุกคนนั่นแหละที่ให้ความช่วยเหลือทั้งป้าเม้าตลอดมา support ตลอดมาเนาะ ที่เงิน ที่เงินเอาไปร่วมสมทบ นี่มีของป้าเม้าสองร้อยบาทของสาวหลังสามร้อยเนาะ ของแม่เคี้ยวห้าร้อย ที่ให้สาวแพงเป็นคนประสานงานกับแม่พุทธาเนาะแม่พุทธาเพิ่นเป็นสะพานบุญ ให้ทั้งฝั่งไทยก็ขอให้ ขอให้ บุญหักษาความดีหักษาเบิดสุขุสุคนเนาะที่คิดดีทำดี บ่จักสิเว้าหยัง หลายเนาะมันอั้นไปเบิด พอดีว่า เฮากับพบพ่อแนวกระทบจิตใจหั้นนะมันมันบ่มันบ่คิดว่าสิเกิด อ่าโดยเฉพาะว่าไฟไหม้เฮือนของแม่ใหญ่หรือว่าของอาเนาะ ของอานั่นแหละของอาอุ่น เฮาก็มา ติดตามเบิ่งข่าว ต่อเนื่องกันเลยสุขภาพจิตมันก็เลยอ่อน อ่อนแอแน่บ่บ่แข็งปานใดพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่ <coughs> ที่เป็นแบบนี้อะนะเว้าบ่อยากออก ป้าเม้าก็ได้เว้าบ่อยากออกเนาะ ก็จังได้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตาม อากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ ครึ้มๆฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นตั้งแต่ตื่นมาพุ่น พอดีตอนเช้าก็ไปจังหันป้าเม้าก็ได้ ลงจังหัน ลงจังหันก็ซื้อกับข้าวกับปลาก็ ทางสาวเอิงเนาะเพิ่นได้ให้เงินป้าเม้ามา ก็ยังเหลืออยู่เนาะซื้อกับข้าวก็ได้ยังอยู่ เนาะก็อนุโมทนาบุญนำสาวเอิง ก็ซื้อกับบ่เปลืองดอกเพราะว่าเฮา ค้ำหลายคนได้ผู้ละอย่างสองอย่าง ได้ผู้ละอย่างไปสมทบกันมันก็หลายเนาะก็ขอบใจทั้งเพื่อนเอิงทั้งมุกดาหาร แนมไปเห็นต้นไม้ก็ตายเบิด ต้นไม้สิถูกไฟลวก แนมไปก็บ่เห็นเฮือนละพี่น้องบัดนี้เนาะเพราะว่าถูกไฟไหม้เบิดแล้ว เหลือแต่กองเศษเศษสังกะสี ที่ว่าดับไฟได้พี่น้องชาวบ้านได้ มาลื้อ มาเก็บซอย ขอบมกขอบใจทุกภาคส่วน เฮาบ่เคยเห็นเหตุการณ์ที่มัน ใกล้โตเนาะมันก็เลยกระทบทั้งจิตทั้งใจที่ว่าเฮาเห็นภาพนั่นนะ เห็นภาพไฟไหม้เฮือนมันก็เลยจิตใจอ่อนแอ ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยทั้งพี่น้องชาวไทยเด้อเบิดสุผู้สุคน สู้ๆเด้อ สู้ๆเข้มแข็ง ผู้อพยพผู้ อยู่ใน สถานที่ใดก็ให้มีความระมัดระวัง รักษาตัวเองเบิดสุผู้สุคน พี่น้องชาวลาวเฮาผู้ไปเอาผัวเอาเมียอยู่ทางนั้นก็หลายเนาะ จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์ ก็หลาย ขอให้คุณพระรักษาเบิดสุผู้สุคน ให้อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวผู้สูญเสีย ก็ขอให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อ ผู้อยู่ทั้งพี่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ คลิปนี้ป้าเม้าจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงอยู่อยู่รอดปลอดภัยเด้อ บ๊ายบาย